ครับพี่น้องครับสวัสดียามมื้อแลงครับผมตอนนี้จารย์หลอยมาปลูกต้นไม้แล้วครับพี่น้อง ตามคำเรียกร้องแฟนคลับ เอฟ ซี มากับน้องรักศาสตร์ ปลูกเบิดแล้วครับพี่น้องตอนปลูกนี่ปลูกซอยกันก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็เลยมาถ่ายตอนหดน้ำเอาครับพี่น้องครับ ปลูกเบิดเลยเป็นแถวเลยบาดนี้บักพร้าวน้ำหอมนะครับบักกูด บักนาวบักส้มโอนี่ครับส้มโอ มะนาวเป็นลูกแล้วมะนาวนี่มีลูกด้วย <laughs> พร้าวน้ำหอมยี่สิบต้นครับพี่น้องอ้อมสาพอดี บักม่วง สิตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว อุ้ยปลูกแต่บ่ายสามบุญพี่น้องหัวแต่แล้วครับ กับรักษาสองคนบาดนี้น้องรักษาเพิ่นรดน้ำ มูลเบิดมือจานร้อยกับบาทเบิดพุ่นน่ะ <laughs> ตกคำมาพี่น้องเอ๋ย สุดยอดสุดยอดเสร็จเรียบร้อยครับ ต้นมะละหมากรากไม้ ปักข้าวน้ำหอม ปักม่วง นะครับเป็นแถวเลยพูดครับพี่น้องพูด ทางนี้ สิตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว เรามาหดผักหดสวนกัน ลงให้พี่น้องเบิ่งเบิดแล้วครับอันนี้บักม่วงบักมี่ก็มีครับพี่น้อง นะครับ หัวก็อ้อมเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ย้ายไปเบิดแล้ว พูด อ้าวครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับมื้อนี้ เหลือแต่พันป่าครับพี่น้องไปเบิ่งพันป่ามาบ่ทันได้อยู่ ต้นนั้นฟูบ่เออบ่เป็นหยังบักพร้าวเพิ่นบ่ให้บ่ให้เอาจมบ่ได้เพิ่นว่า เออ ต้นนี้ฟูแล้วว่าซั่นว่าเอาเบิ่ง ทับไว้ เออ แล้วได้ดินเจียเพิ่นก็นี่เฮาใส่น้ำหลายโพดเนาะ บ่เป็นหยังแต่ว่าละเดี๋ยวน้ำยุบเพิ่นก็อยู่ดอก บักม่วง บักพร้าวน้ำหอมครับพี่น้องครับ โอ้เมื่อละบ่ ไปไปไป โชคดีโชคดีขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเยียน ไปแล้วจานเคียนครับจานเคียน อ้อมหนองพอดีครับพี่น้องต้นไม้ บักม่วงก็เอาต้นใหญ่เลยพี่น้องต้นละสองร้อยห้าสิบบาทครับบักม่วง พร้าวน้ำหอมต้นละหกสิบครับ นี่ เอาผ้า ดินโยดลงแล้ว พอแต่มันซุ่มกับพ่อเด้อน้องเด้อ นี่หลักศาสตร์เป็นคนมาปลูกซอยจัดร้อยครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็มาอ้อมหัวซอย มือก่อนครับ เผาน้ำหอม บักม่วงครับพี่น้อง ลงแบบ เทื่อเดียวเบิดเลยทั่วหนองเลยนะครับพุ่น อีกประมาณสองสามเดือนก็สิงาม นะครับบักม่วงเนี่ยเอาให้มันเป็นโฮมเลย ดินยุบแล้วบ่ตัวนี้ ตัวนี้ยุบแล้วเนาะ ฮะ โอ้สายเจ้าดึง เออเขินเขิน ได้น้ำเขินตัวนั้น โอเค ถึงอยู่ดอก สายมันขดซื่อๆสายยางมันงอซื่อๆ เอามือบีบเอาหอดอยู่ดอกพี่ เอามือบีบสายยางเอาเออ อันนี้ข่าครับหัวสิงไข่พี่น้องกำลังขึ้นครับ ตกยามมื้อแลงหดสวนพี่น้องเอ๋ยบักพร้าวน้ำหอมบักม่วง บักมี่ผลอยู่หลังผลครับขนุนเอาไว้หลังเถียงขนุน หนุนหน้าหนุนหลังเพิ่นว่า โอ้บ่ย้อนลงอีกเนาะสายน้ำเฮา อ่าครับพี่น้องย้ายสายยางให้เพิ่นใหม่ นะครับเอาไดไปทางพุ่น นี่ครับ หลุดบ่ ฮะ คือเป็นจังซี่หลุดบ่ สายหลุดไอ้น้องนี่ สายยางหลุด <laughs> อ้าวเรียบร้อยไปแล้ว น้ำไปแล้ว <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ย ฮะมา มาเบิ่งผลงานนำกันพี่น้องยามมื้อแลง ขีตะเว้นก็ตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว นะครับมาหดหัวหดสวนนำกัน ค่ำมาแลงมา นี่ ฟังทางนี้กับบักพร้าวน้ำหอมเหมือนกัน มะม่วงมะพร้าวน้ำหอม นี่บักขาม บักขามโขงยักษ์เพิ่นเอาบักขามส้ม ฮอดพอดีเนาะ ผู้ใดเหงาพุ่นฮอดบ่ทั้งพุ่น เอาซุ่มๆก็ได้ มันแห้งแต่ได้กลางเว้น มากับน้องรักชาติสองคนโอ้ลมพัดน้ำมาใส่กล้องพอแล้ว พากันปลูกแต่บ่ายสามพี่น้องทั้งขุดหลุมทั้ง เอาต้นไม้ลงยามมื้อแลง ครับแนมไปบัดนี้โอ้เขียวสะอุ่มงามซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเพิ่นติดเพิ่นใหญ่บัดแห้งสิงามคักพี่น้อง มาเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาเล่นมาเยี่ยมมายามน้ำจานลอย นะครับ มาเล่นหัวเล่นสวนน้ำจานลอยนะครับบัดนี้ พร้อมแล้วเหลือแต่ปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลามาลงให้ เดี๋ยวปลามาลงก็สิเรียบร้อยบัดนี้ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ โคกหนองนาจานลอย ครบเรียบร้อยอุดมสมบูรณ์ เออคลองบ่ <laughs> เออ สีสุ่มๆจักหน่อยครับข้าวเฮา กำลังมักน้ำซ้ำนี่ ตัวละเนาะทางผลเนาะ โอเคครับพี่น้องคำลงคำลงละขีตะเวนตกดินละ นั่น ตะวันลับขอบฟ้าแล้ว พอดี นะครับพี่น้อง หดหัวหดสวน ปกติจานลอยก็มาหดอยู่นี่ผู้เดียววันนี้ มาปลูกต้นไม้กับน้องรักษาเพิ่นก็เลยมานำ เออหัวสิงไข่ข่อยกำลังเขียวพี่น้อง นี่ แฟนคลับ เอฟ ซี ทักทายมาว่าย่านน้ำท่วมหัวสิงไข่วะครับปกติมันขึ้นมาบ่ฮอดพี่น้องนะครับ ให้หน้าเก่าสิประมาณเขตนี้ครับพี่น้อง บ่ขึ้นมาฮอดพี่เด้อ บ่ได้มาท่วมพี่นะครับ เออ สวยงามสวยงาม มาเบิ่งริมนี่พี่น้องพี่บาดนี้ อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมของเรา ริมทั้งนี้ ฝั่งนี้ก็ปลูกครับพี่น้องเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นซุ้มเลยนะครับเอารถแล่นผ่ากลางเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็สี่ต้นครับ หนึ่งสองสามสี่ต้นมะม่วงอยู่อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นหา ทางนี้ก็ เป็นแถวมาเลยครับพี่น้อง รวมไปถึงผักขาหรือผักชะอมด้วยนี่ ผักขาผักชะอม อืม นี่ชะอมชะอม อ้าว มีพี่น้องครับ ของจานร้อยกับลงคือกันนะครับนั่นต้น เตรียมหน่อยประมาณห้าหกต้น พอได้กินหมากเพิ่นพอได้ตำหมาก มารักษามาเฮา คำแล้วคำแล้วล่มวีวีพี่น้องเอ้ยคำมาล่มโลด ครับผักตบชวาพี่น้องก็เป็นห่วงยานมันหกหนองว่าซั่น จะลอยเฮ็ดคอกไว้อยู่ครับบ่ไปไสนะครับสำหรับผักตบชวาเฮา ไม่ไปไหน ครับ สวยงาม ทางนี้มานี่ ต้นมะม่วง ฝนบ่ตกเขาก็หดให้มันสูงๆเอาพี่น้องเลย อันนี้มักซิดา มักซิดามีอยู่ต้นหนึ่งนะครับมักซิดาเอามานำต้นหนึ่งพี่น้องนี่ นะครับนั่นบักพร้าวน้ำหอมโอ้นี่บักพร้าวน้ำหอม ฮะนี่น้องทั่วเลยครับพี่น้องพุ่นนะ เรียบร้อยครับฟังทางนั้นก็เต็มแล้ว ต้นหมากต้นไม้ ฟังทางนี้ก็เต็ม บักม่วงนี่คือเอาต้นใหญ่เลยพี่น้องกะว่าให้มันติดเลย นะครับนี่สูงเพียงหัวจานลอยครับพี่น้องท่วมหัวเลย นะครับต้นบักม่วงนี่ ใส่ปุ๋ยขี้งัวเรียบร้อยครับห้องพื้นจักหน่อย นี่ต้นนึงครับเอาไว้เฮ็ดโฮม เฮ็ดโฮมใกล้เถียงนะครับ ปลูกทดแทนทำเป็นร่มเย็นๆใกล้ๆเถียงนะครับพี่น้อง ต้นยูคาก็จงไว้ต้นน้อยนะครับต้นใหญ่เอาลงเบิดแล้วย่านมัน โค่นใส่เถียงนะครับ ก็มาถึงเถียงนาเถียงนาน้อยก็มาจุดตรงนี้ มีมะเขือพร้อมครับจะร้อยมะเขือลงน้ำนะครับนี่ มะเขือหน่อยสี่ห้าต้น นะครับ มาทางหลังเถียงบ้านนี้ก็ นี่ครับต้นบักมี่จะร้อยไว้นี่ครับขนุนขนุน ขนุนเอาลงไว้นี่พี่น้อง นี่ อันนี้ก็มะกรูด มะกรูดแล้วก็ไว้ใกล้เถียงเวลาทำต้มทำแกงแล้วก็ใส่ได้ นี่ก็จะเป็นมะม่วงอีก แล้วก็ยาวไปถึงมะพร้าวน้ำหอมฝั่งโน้นอีกนะครับ นะ อ้อมพอดีพี่น้องเอ้ยสุดสะพอดี เรียบร้อยเรียบร้อย คำแล้วน้องเอ้ยสิได้เมื่อละเฮาบาดนี่ ขีตะเวนตกดินแล้วพี่น้องครับ อวยมาตั้งปีเด้อเมื่อเด้อเฮาบาดนี่ เอ้ยพักกันนำแต่บ่ายสามพุทธพี่น้องมาแต่แล้วก็เลยมาหดน้ำมันจักหน่อย นะครับให้มันสดชื่น มื้ออื่นเช้ายามมื้อแลงจังสิมาหดอีกรอบนึง นะครับเพราะว่ายามมื้อเช้า ติดภารกิจ เอาปลามาลงยามมื้อเช้านะครับ อ้อมลวดน้ำเรียบร้อยครับสามสั่นกันงัวพุ่นเพิ่นไล่งัวเมื่อแล้วครับพี่น้องค่ำแล้ว เอางัวเข้าคอก ไล่งัวไล่ควายเข้าคอกครับมาแรงมาพี่น้องวิถีชีวิตอีสานบ้านเรา ลวดน้ำเรียบร้อยนะครับ นี่ฟังทางนี้ครับพี่น้องบัดนี้นี่ โอ้ยลมเย็นดีครับพี่น้องเอ้ยลมแห้งพร้อมมื้อนี้ ลมอยู่นี่หลายมื้อแล้วครับ สามสี่มื้อแล้วสำหรับลม อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ปลูกต้นไม้ นะครับ สำหรับท่านที่อยากมาเยี่ยมเยียนนะครับ ถึงหัวถึงสวนบ้านจันร้อยครับก็มาได้ครับ นะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องครับทักทายกับมาหาจันร้อยได้บ่ได้จะมาเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเอาปลามาลงพี่น้องบัดนี้ นะครับ เพราะว่าเรียบร้อยแล้วอ้อมหัวอ้อมสวนแล้วกันงัวเรียบร้อยนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี อยากมาเล่นมาเยี่ยมมายามมาได้เด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับสุขุสุขคนครับเอาสำหรับคลิปนี้จานร้อยกับน้องรักชาติ เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะครับ ลงต้นไม้ครบแล้วมื้อนี้ นะครับขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสำบายดีอยู่ดีมีแห้งย่ามมาแรงครับผม